test เครื่องเสียง ที่มีผ่านไลน์นะครับ ลายร้อย ของ โฮนิก โดยการผ่าน สาย drop wire
ฟ้าคนสาวทั้งร้อยเอ็ดมาก่อนงามท่านละ
ไอ้ในแต่สาวทั้งร้อยเอ็ดนี่แหละเนาะคุณโจว่า
งามอยู่แต่ว่าตัวเป็นให้
งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นดอกเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอคำว่าโดดอกผ้าไหมจะตายยังเธอรักกันไม่เจอไอ้ยังพาน้องชมอยู่ งานผ้าไหม
สำหรับเครื่องเสียงหมู่บ้านนะครับ การ test ทดสอบให้ลูกค้าโดยการผ่านไลน์ ไฟจะออกที่ไลน์ร้อยนะครับเรา test เพราะว่า test แค่5ตัว unit horn 5ชุดนะครับ ผ่านสาย drop wire 200 เมตร แล้วก็ test กับ ลำโพง unit horn โอบอ้อมจำนวน 5 ชุดนะครับ โดยการต่ออนุกรม ก็ สรุปแล้ว ไม่มีอะไร ชำรุดนะครับ ส่งงานได้ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม